มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลดี มีเสน่ห์นะคะ มีเงินมีทองพร้อมที่จะลุยจะสู้เป็นลำดับต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โหราวิวัฒน์นะคะ อาจารย์ศรีโหรานะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเดือนธันวาคม 63 เนาะเป็นลัคนาสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ 17 สิงหาถึง 16 กันยา เพราะฉะนั้นท่านเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเกณฑ์การเงินนะคะ การทองแล้วก็การที่เริ่มอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างจะดีแล้วก็โดดเด่นมากนะคะ แต่นะคะหลังจาก 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกณฑ์การเงินเริ่มซบเซา แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์อื่นๆที่ทดแทนและก็ดีขึ้นมานะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะได้บอกเป็นลำดับต่อไปนะคะอ่ะในเมื่อเกริ่นมาเรื่องการเงินและก็เอาเรื่องการเงินก่อนแล้วกันนะคะ การเงินนะคะ ที่ผ่านมาเหมือนกับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเงินมีทองเยอะแล้ว เพราะงั้นพอช่วงนี้ก็เลยมีการว่าอยากทำนะซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ ดูแลบ้านนะคะเขาเรียกว่าไปบูรณะไปซ่อมแซมไปจัดไปซื้อไปรื้อไปทำอะไรธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวกับบ้าน แล้วก็งานแล้วก็โปรเจกต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เพราะงั้นรู้สึกชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะ ในเดือนธันวาเนี่ยจะหัวแล่นมากนะคะอยากทำนู่น อยากทำนี่อยากลงทุนอยากลุยนะคะอยากอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ ให้เม็ดเงินมันไหลหรือว่ามีลำดับต่อไป เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีเงินแล้วต้องไปสร้างต้องไปทำแล้วเรามีเงินพอที่จะทำแล้วเพราะงั้นอันนี้อาจารย์แนะนำนิดนึงนะคะ ในการลงทุนในช่วงนี้นะคะ ถามว่าลงทุนได้แต่ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำตัดสินใจให้ดีๆ อย่ารีบร้อนนะคะ ต้องศึกษารายละเอียดในเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่คุณจะลงทุนให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรีบร้อนเนี่ยพลาดได้ อันนี้บอกเลยนะก็แสดงว่าโยงไปถึงเรื่องงานนะคะ มาดูนะคะ ชาวราศีสิงห์สำหรับเรื่องงานเนาะงานที่ผ่านมาเนี่ยนะถ้าคุณออกในแนวนะคะ การติดต่อประสานงานสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะทำอะไรที่ริเริ่มมาเรื่อยๆลำดับขั้นตอนนี้ถือว่าไปต่อเนื่องอย่างดีโดยเฉพาะนะคะในช่วงเดือนนี้เกี่ยวข้องกับการติดต่อสัมพันธ์นะคะดิวนะคะการติดต่อเป็นค้าขายนะคะของสวยของงามเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือโปรเจกต์เล็กๆก็แล้วแต่นะคะที่สัมพันธ์การติดต่อหรือค้าขายเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะคะแล้วก็ยังต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะคะแสดงว่าคุณมีเกณฑ์การติดต่อที่ดี เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งนะคะแสดงว่าตรงนี้ต้องออกนะคะคุณมีเสน่ห์นะคะต้องออกไปทำนู่นทำนี่ไปติดต่อไปลุยไปสู้ในเรื่องงานนะคะ แล้วก็มีคู่ครองหุ้นส่วนที่มีส่วนผลักดันวางแผนนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณทำประสบผลสำเร็จนะคะอาจจะมีบางอย่างที่คุณต้องไปริเริ่มหรือไปเริ่มไปทำโดยมีคู่นะคะโดยมีคนในครอบครัว ช่วยด้วยนะคะเพราะงั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้ถือว่า อาจารย์ศรีมองเนาะนะคะเป็นอะไรที่ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลดีมีเสน่ห์นะคะมีเงินมีทองพร้อมที่จะลุยจะสู้เป็นลำดับต่อไปนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังในการตัดสินใจนิดนึงนะคะส่วนปัญหานะสุขภาพนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาสุขภาพแล้วรักษาหายโอเคนะคะแต่ เดือนธันวาเนี้ยถ้าเกิดว่ามีปัญหานะคะเรื้อรังหรือสุขภาพของคุณนะคะต้องดูแลระมัดระวังอย่างต่อเนื่องอย่าให้หลุดอย่าให้ขาดหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ยแสดงว่าคุณต้องรีบไปหาหมอนะคะต้องรีบรักษาต้องรีบดูแลนะเพื่อไม่ให้มันเกิดการเรื้อรังยาวนานนะคะเพราะฉะนั้นดวงลัคนาราศีสิงห์เนี่ยบางทีช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพบ้างสำหรับคนนะคะที่ไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพคุณก็อาจจะไปริเริ่มในงานในโปรเจกต์เรื่องในอะไรของคุณต่างๆที่เป็นการดำเนินอย่างต่อเนื่องแล้วก็วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนอันนี้แนะนำถ้าใครสบายดีนะคะหมายถึงว่าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีปัญหาสุขภาพอาจารย์แนะนำให้คุณนะคะออกกำลังกายนะคะดูแลสุขภาพให้ดีรวมทั้งนะคะทำงานให้มันเยอะๆนะคะมันจะได้เหน็ดเหนื่อยเข้าไว้นะคะเป็นการนะคะเหมือนแก้เคล็ดทำให้เราสุขภาพแข็งแรงได้ด้วยนะคะโชคลาภมีไหมดูซิว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยโชคลาภของคุณนะถ้าเป็นตัวเงิน ก็ต้องสำหรับคนที่มีโชคลาภหรือพื้นดวงของคุณที่เป็นคนที่เฮงในเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยเสี่ยงอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ถ้า ใครที่พื้นดวงไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่โชคลาภของคุณคืออะไรการติดต่อนะซึ่งมาทำให้เรามีเงินมีทองเข้ามาการเจรจานะพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ข้องเกี่ยวกับ ทางด้านการติดต่อการเจรจาหรือนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปนะคะหรืออาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณจะโดดเด่นนะคะหรือมีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องงานช่วงนี้ขายดีอย่างนี้ก็ใช่เพราะงั้นถึงบอกว่าโชคลาภที่แท้จริงของคุณน่ะมันคือเกี่ยวกับการติดต่อกับผู้คนและความมีเสน่ห์ของเราถามว่าถ้าเป็นพวก นักแสดงดาราโอเคเลยคุณก็มีเกณฑ์ที่แบบช่วงนี้เนื้อหอมนะมีคนมาติดต่อนู่นนี่นั่นให้ไปแสดงอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรนะสำเร็จโดยเร็วหรือเป็นตัวเงินชัดเจนแต่ว่ามันคือการติดต่อที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จหรือได้เงินได้ทองมาในลำดับขั้นตอนต่อไปนะคะ ความรักนะ อันนี้บอกแล้วเมื่อกี้ก็คุยนิดนึงแล้วว่า สำหรับคู่รักหรือความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ คู่นะคะเป็นดาวราหูนะคะที่ไปอยู่ในเรือนงานแสดงว่าช่วงนี้นะคุณมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลหรืออุปถัมภ์ค้ำชู จากคู่นะคะเป็นอย่างดีนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดก็เนื้อหอมนะมีคนเข้ามาหามีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาสัมพันธ์แล้วสามารถเลือกได้นะอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากให้ดูดีๆด้วยเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องคู่นะก็อยากให้ลองพิจารณาดีๆค่อยๆเลือกค่อยๆ คุยไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าระยะยาวมันจะทำให้เราตรวจสอบได้ว่าดีไหมอะไรไหมนะคะเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องคู่ก็ค่อยๆคิดค่อยๆคบกันไปนะคะแล้วจะทำให้เรารู้หรือประสบผลสำเร็จหรือเจอคนที่รู้ใจในลำดับต่อไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะงั้นอาจารย์ลำดับให้หรือสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1. การเงินนะคะมีช่องทางหรือมีจะเริ่มโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือมีเกณฑ์ต้องลงทุนต้องเสียเงินเสียทองเพื่อให้ได้มาในลำดับต่อไปถือว่าอยู่ในช่วงของการลงทุนแต่ว่าถ้าจะลงทุนอะไรสักอย่างต้องระมัดระวังนะคะอย่าใจร้อน เช่นเดียวกับเรื่องคู่ครองนะคะมีคนเข้ามาหรือถ้าเป็นคนมีคู่แล้วก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆห่างกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ถ้าคนมีคู่นะคะแล้วมีใครเข้ามาก็ต้องดูกันไปยาวๆนะถ้าคนไม่มีคู่แล้วมีใครเข้ามาก็ดูยาวๆนะคะเหมือนการตัดสินใจในเรื่องงานเหมือนกันแต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีคู่เรานำพาความเฮงความสำเร็จในเรื่องงานช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะคะนิดนึงนะคุณจะมีเสน่ห์มากไปเพราะงั้นถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วใครเข้ามาหรืออะไรต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหากับคู่เดิมของคุณได้นะคะสุขภาพบอกไปแล้วเนาะนะคะหมั่นตรวจดูสุขภาพร่างกายตรวจเช็คออกกำลังกายสม่ำเสมอทำตัวให้รีแลกซ์นะคะแล้วถ้าเกิดว่า เจอหรือมีสาเหตุการ สุขภาพร่างกายที่มันไม่โอเคก็หาหมอรีบรักษาดูแลแต่เนิ่นๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ถ้าอยากติดตามอาจารย์ศรีโหราหรือกลุ่มโหราวิวัฒน์นะคะก็คือฝากติดตามหรือติดตามได้ในช่อง YouTube โหราวิวัฒน์นะคะในเพจโหราวิวัฒน์แล้วก็ฝากติดตามคลิปในปี 64 ซึ่งกลุ่มของเรานะคะจะมีมาลงให้อย่างต่อเนื่องอย่างเช่นนะไลฟ์สดนะคะรายสัปดาห์นะคะทำนายดวงรายเดือนนะคะหรือคลิปเคล็ดลับเกร็ดมงคลเล็กๆน้อยๆอะไรที่คุณสามารถติดตามแล้วใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะสุดท้ายนะคะขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ โดยเฉพาะหลังปี 63 ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ